อ้าว เมนูนี้ ติดใจทั้งบ้านทั้งเมืองครับผม เมนูอะไรแพรวา
ตำตีนใส่ปลาหมึกค่ะ
ตำ เท้าไก่ใส่ ปลาหมึกนะครับใส่หนวดปลาหมึกนะครับ ใส่หน่อไม้ด้วย
ใส่หน่อไม้ใส่อยู่ผักกระถิน
โอ้โหเด้งๆเลย
ไปกินนำกันพี่น้อง
น้ำลายแตกพี่น้องเมนูแซ่บๆต้องจัดทุกวันครับ ตำ ใครอยากกินตำก็มา ตำด้วยกันนะครับ โอ้โห
เอาทุกเม็ด
โอ้โห อร่อยมาก ดูสีสัน ตำเองยั่วๆจ้า เวอร์วังอลังการ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มากินตำตีนไก่ใส่หนวดปลาหมึกนำแพจ้าเมื่อวานเพชรตำเส้นช่วงบ่ายเพชรสิกินแต่เมนูตำเนี่ยเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่า มันจวดจ้าดแม่จักหน่อย
พุดพุดพุดหนูจะลงเหรอลงไม่ได้ขึ้น เอาพ่อเอาให้ ว่าเสียวอย่างวะ ว่าเสียวอย่างวะ
แซ่บ มามามา มากินนำกันจ้ะ
ใส่กับเขา สวัสดีครับอีพ่ออีแม่ทุกคนครับผมมาแซ่บๆนำกันครับผม เอาส่วน <laughs> มาแซ่บๆนำกันลูกปลาหนาอา ตำตีนครับผมใส่หนวดปลาหมึก ตำได้อร่อยมาก ตีนไก่กระตุ้นยาจีนพุ่นเด้
เปรี้ยวอยู่บ่
ไม่ก็เปลี่ยนเท่าไหร่แม่แต่พอดีแห้ง จ้า
จ้ากุ๊กไก่
ชอบกอกัน
ช่วย
อะไร ใครโทรมา
เดี๋ยวพี่โทรกลับแบบ
แซ่บมากว่ามันก็รีบอ่ะ
ก็ดีมาส่งหยัง หรือว่าอินเทอร์เน็ตบ่
ไปรับมึงคณะเท่า เขามีธุระอะไรเป็นตัวมาก
นับไป คนว่างเหรอ
รอเมียไปจะคว้างยังที่ได้กิน แซ่บ ตุ้นอันนี้
ฮัลโหลจ้า add ไลน์แพรได้ไหมคะ เบอร์นี้ค่ะ จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดี ออกมา ออกมา
ออกมาลูก
ออกมาเร็วๆออกมา
ออกมา
เอาแปรงฟัน แปรง
เกินข้ามมันได้ จับไม่เหลือ มีหยังก็ใส่ไปพี่น้อง ต้นหอมผักชีใส่เงิน
ไปเอาให้เนี่ยเนี่ย
เอาอย่าง
ฟัน แปรงสีฟัน ยาสีฟัน
อยู่ไหน อยู่ไหนลูก
เพชรใส่ฮอนหน่อไม้
เอามานี่พ่อบีบให้
หน่อไม้ที่เอาไว้แกงไหม
เอาแป้งแป้งออก แป้งออก เกี่ยวแห้งๆ
สุดยอด
เออ แป้งเลย ต้องใส่ซ้อนสด เพิ่นตำคือยังบักหุ่งเนาะ ปลาหมึก หนวดนั้น
บัดพอใส่บักหุ่งลงไปมันเป็นหยังคือบ่แซ่บ
อันนี้เขาเอิ้นคล้ายๆยำนะ ยำน้ำปลาร้า นัวน้ำปลาร้า พูดนะ ฟัน
กินแล้วหน่อยแล้วพี่น้อง ไม่ขออนุญาตไปจัดการลูกแล้วก็
กินป่ะ กลับมากินไหมแล้ว
บ่เป็นหยังพ่อกินเลย
ฮะ
บ่เป็นหยังพ่อกินเลยจ้ะ
ข่อยมันสิกินเหมือน มันต้องกินคู่กันหนึ่งตัว เพิ่นเล่นอยู่หันแล้ว
แม่บ่อยากให้เพิ่นฮ้อง แม่ย้านเพิ่นบ่มีแรงตัว
โอ้ยห้องมัน เอาอาบไปเลย เดี๋ยวพ่อจะพาไปในบ้าน ม้วนปากออก ม้วนออกลูก ม้วนน้ำออก เออ ล้างมือ สองรอบ ย่อมสองรอบ ใครอยู่ ตอนพ่อแม่เฮ็ดงาน ตอนแม่เพิ่นเฮ็ดงานตาหน่อยก็ เอาเพิ่น กล่อมนอน
แต่หน่อยนี่ก็เก่งเนี่ยได้เอาลูกนอนได้
ยามมื้อเช้าก็รอไปเล่นก่อนให้แม่เพิ่น ยัดใส่กงใส่กล่อง ให้แล้วก็จั่งพามา ป้อนข้าวป้อนน้ำ ลางเทื่อเพิ่นก็กินข้าวเหนียวเล่น ยามมื้อเช้า กินข้าวเหนียวปั้นแหมกินข้าวเหนียวเปล่าๆเด้นี่เนี่ย
พ่อจ๋า พ่อจ๋าไปร้านถูกดีพ่อจ๋าซื้อนี่ให้แม่จ๋าจักอันนี้เด้อ
เจ้าอิ่มล่ะ
โอ้ยแม่เผ็ด มื้อนี้แม่คือเผ็ดบ่พ่อ
จ๋า
จ๋า จ๋า
เราอยู่นำกันสามคนเราก็ต้อง ช่วยกัน เมียเฮ็ด ผัวเอาลูก เพราะว่ายัดไส้กรอก คัดไส้กรอกแต่น้อยก็เฮ็ดบ่เป็นดอก ผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ผู้แรงซื้อของให้ ไปเอาขึ้นไปเนี่ย เอาน้ำแต่งตัว เสียบ่แต่หน่อยเฮ็ดงานบ้านเรียบร้อยหมดล่ะ จานกับถ้วยแล้วซ้ำนี่ล่ะ สิล้างตอนเย็น กับข้าวซื้อมาไว้แล้วไปส่งของ มื้อนี้แล้วซ่านะแม่เนาะ ร้านกับข้าวเปิดพอดีแวะซื้อเลย กลับมาข้างสวยล้างข้าง
ฝนตก ฝนตก ต้นฝนตกย่านย่านขึ้นมา
ฝนตกบ่ลูก ก็หน่อยโชคดี ที่ได้เฮ็ดงานอยู่ในบ้าน ที่ได้ขายของอยู่ในบ้าน ขายอยู่ในเรือนเจ้าของ ได้อยู่กับลูกอยู่กับเมีย พ่อบ้านบางคนต้อง ออกไปเฮ็ดงาน ข้างนอก เพื่อสิมาจุนเจือครอบครัวเนาะ แต่ว่าเราก็ดีอย่าง ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆนั่นล่ะ ที่อุดหนุน ถ้าบ่มีพี่ๆน้องๆซอยสนับสนุนซื้อสินค้า ขายได้ซุมื้อพี่น้อง มื้อบ้าง มื้อหลายบ้าง น้อยบ้าง
ขายได้ทุกมื้อเพราะว่ามีพี่น้องแม่นบ่ ขายได้ทุกวันเพราะว่ามีพี่มีน้องอุดหนุน
ถึงยอดวิวเฮาสิน้อยแต่ว่าเฮาก็ถ่ายคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่า มันมีพี่น้อง คอยให้กำลังใจคอยติดตาม นั่นแหละคือความสุข
ไปไปหาพิมพ์หาพิมพ์หาไหม ไปหาพิมพ์ ไปหาพิมพ์หาพิมพ์
ข่อยคือจังสิมาแซ่บแท้พี่น้องมัน
ไปหาพิมพ์ พิมพ์เอ้ยเอิ้นเนี่ยพิมพ์จ๋า
มันต้องแหนไปเรื่อยๆพี่น้อง
แม่น จ๋าเอิ้นเนี่ยพิมพ์จ๋า
แค่ว่าตำได้แซ่บมาก คนน่ะ ตีนไก่ เพิ่นซื้อมาครึ่งโลมื้อวานตำไปครึ่งนึง ครึ่งโลแบ่งครึ่งเห็นไหม มื้อนี้เพิ่นต้มตีนเอง มื้อวานแต่หน่อยต้ม มื้อนี้เพิ่นต้มมาอย่างแซ่บเลย สีงาม แคะซะมันแกะเนี่ยเขาเอิ้นว่าหยังก็ แคะซะมันเลย แพ้ว่าบ่ได้ใส่เส้น ตำตีนไก่หนวดปลาหมึกเบิ่งยั่วๆ มันแซ่บมาก ขอตัวไปก่อนครับผมขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาครับผม เดี๋ยวสิแท้อีกอยู่สวัสดีด้วยครับ